รีวิวมิฮอคใน1นาทีจาก map All Star X ครับ ถ้าทุกคนกดติดตามผมขอให้ทุกคนสุ่มได้ตัวละครตัวลับนะครับโคคุชิโบ เย่มีฮอกจะเป็นตัวละครระดับ 5 ดาวนะครับที่สามารถสุ่มได้จากตู้ธรรมดานั่นเองครับและมีฮอกจะเป็นตัวละครโจมตีธาตุสีเขียวนะครับและจะเป็นตัวละครตัวแอร์นั่นเองครับผมมีฮอกใช้เงินเข้าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 1,750 สามารถวางได้แค่ 4 ตัวเท่านั้นครับรูปแบบการโจมตีตอนแรกก็จะเป็นแบบลายนะครับผม อัปเกรดขั้นที่ 1 ใช้เงินอยู่ที่ 2,250 นะครับ อัปเกรดขั้นที่ 2 ใช้เงินอยู่ที่ 3,500 อัปเกรดขั้นที่ 3 ใช้เงินอยู่ที่ 4,350 อัปเกรดขั้นที่ 4 ใช้เงินอยู่ที่ 5,950 อัปเกรดขั้นที่ 5 ใช้เงินอยู่ที่ 8,600 และจะเปลี่ยนท่าใหม่เป็น
ชาเป็ด
รูปแบบการโจมตีก็จะเป็นแบบรายนะครับ แต่แค่เดียวเล็กลงนะ อัปเกรดขั้นที่ 6 ใช้เงินอยู่ที่ 1350 อัปเกรดขั้นที่ 7 ใช้เงินอยู่ที่ 11,250 สรุปกันดีกว่าครับ มีฮอกจะสามารถอัพได้หมด 7 ขั้น และใช้เงินค่าไปหมด 48,000 นะครับผม และมีฮอกตัวนี้จะติด buff Blood Rush นะครับ ความสามารถก็คือ
buff ตัวนี้จะให้เพิ่ม damage 10%กับเพิ่มระยะ 10%มาก่อนนะครับผม และ buff นี้จะให้ damage กับลด speed เพิ่มอีกด้วยนะครับผม ถ้าหากสะสมการสังหารมอนหนึ่งครั้งจะเพิ่ม damage ทีละ 1%และลด speed ทีละลบ1%นะครับผม ได้สูงสุด 10 ครั้ง แต่ถ้าหาก unit ที่ได้รับ buff นี้ไม่ได้ตีเป็นเวลา 15 วิ หรือว่าอยู่นิ่ง 15 วิ จะค่อยๆลด stat ลงทีละ 1 ขั้นทุกๆ 0.5 วิ
และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของมีฮอกนั่นเองครับ